นะฮะ เอาละ ต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะ หลังจากผสมปูนเสร็จก็เป็นการเทปูนนะฮะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดาวชาแนลนะคะ ถ้าลมเนื่องจากลมมันแรงนะคะ
เออ
ดูใจเมียช่างน้อยใจซะแล้ว เอาอยู่บ่ลุง
ไม่พอก็ผสมนี้ปูนเหลือ
มาปูลง
เอามาใส่นี่อีก มันไม่พอนะ
ซื้ออะไร
เอา เจ้าผู้จักความเสมอเพียงบ่ มันเพียงอะไรบ่เพียง ใส่อายายายมาไหน
ยายบ่ถนัด ตรงนี้นะคะ
แห้งเด้อ ปลาบ่ได้เด้อ
ไปละลายไปเลยใช่ไหม
เออ น่ะ น้ำใส่แล้วก็ผมต่อไป
เปลี่ยนตรงนี้ดีกว่า
ตีนได้บ่
เก็บตีนหนึ่งเด้อ
เดี๋ยวเสร็จอยู่แล้ว
อ๋อ ตักแม่
ถ้าคิดว่าจะใส่น้ำพอ
อ๋อ ตักตรงที่นี้
สายยางเลยเหรอ หนึ่ง พอยัง
ยังไม่ได้ออกเลย
อ้าว
หัว ของข่อยเนาะ บ่แม่นบ่แม่น แม่นของข่อยนี่ละ
พอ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  ต้องอีหลีบอก
เออ เข้าบ่
พอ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 
มันเด้ง
เป็นนี่เรามาเดี๋ยวนี้
เออ อาจารย์นิ้วแล้วอาจารย์ยังก็ ยิ่งมาสู่มันอยู่
ว่าอย่างไร กินข้าวกินข้าวโอเคมามามา
เป็นอะไรยังไม่เจอ ทำอะไรกัน
เทปูนเพิ่ม
เป็นมันเพิ่ม
ให้มันเต็มพื้นที่
ก๋วยเตี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวเอาบอกเอาแล้ว เอาก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนะฮะวันนี้มีนะฮะ ชาวบ้านจากบ้านสรศรีนะมาช่วยทำตุงนะหรือโมบาย โมบายนะฮะ น้ำอีกบ่
รอมันก็
เอาน้ำอีกเสือ ก็เห็นได้สูงเอสเลย เอาเถอะมันใส่กาวมันบ่
ปูนใส่อีกเอาทรายไปอีก
ก้าน
พอหรอก อีกเลยหน่อยนึงปูนอีกลูกนึง ตักมาให้หมดก่อน มามามาอันนี้มา
เติมน้ำหน่อยนึงให้มันเต็มให้มันได้ละลาย
เส้นเล็กสี
พอแล้ว
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เฟิร์นมานานแฟมิลี่นะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเสือรอแป๊บ รอ
นะคะยังไม่หมดนะฮะเดี๋ยวต้องผสมอีกนะทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อ๋อตัวนี้มันจะเป็นตัวนี้มาเลยเหรอคะ อ๋อเขาจะห้อยก็จะห้อยแบบนั้น ห้อยเราจะไปลอยอันนี้ห้อยอันนี้ประจาน เข้าได้แล้วมันระบอก แล้วก็ยังเข้ากับเฮ้ย
นั่นมึงจับมึงจับ
ถ้าบ้านเดี๋ยวถ้าต้องไปใส่กาวว่าจะไปไหน
ทรายมาเติมอีกเด้อ ทรายมาเติมอีกนะจ๊ะ ทรายมาเติมครับ เอาไปสักแปดอันก็ได้ แปดแปดแปดนั่น
แปดครุ
แปดครุ
ทรายแปดครุ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่อนุวัฒน์ช่วยแถลงข่าวใหม่ น้ำ
น้ำใช่ไหมครับ
ครับ
น้ำนะครับ ไม่ใช่ 1,200 นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ 1,200 ขวดนะ
เมื่อเช้าเนี่ยเป็นความผิดพลาดของผมเอง
1,000 แพ็ค
ครับ
12,000 ขวด
นะครับ
ครับ นี่คือน้ำนะครับที่เอา
คือข้อมูลที่ถูกต้องคือ 1,000 แพ็คนะฮะ
2,000 ขวด
12,000 ขวดนะฮะ คุณผู้ชมนะครับ
ครับ ไว้เป็นโรงทานวันบวงสรวง
ครับ
ครับ ก็จะพอทานอยู่เนาะ
ก็
พอไหม
เราก็เริ่มจะมีคนเข้ามาตั้งแต่วันช่วง 8 แล้วเนาะ ที่เราเริ่มเตรียมงานแล้วเนาะ
วันที่ 5
อ๋อ 5 เหรอ
5 ทุกอย่างมาลงแล้ว
อ๋อ
ก็เดี๋ยวจะได้ประดับเต็นท์ประดับอะไร
อ๋อ ตั้งแต่ 5 เริ่มแล้ว
แสงสีเสียงมาตั้งแต่วันที่ 5 แล้ว
ใช่แล้ว
ปีนี้มีไฟอะไรนะ ไฟแบบ
เอามี
มีเหมือนเดิม
ติดใหญ่กว่าปีที่แล้ว
ใหญ่กว่าปีที่แล้วอีก
<laughs> ต้องบอกว่าแสงสีรอบองค์ปู่รอบทั้งรอบทั้งองค์ปู่ที่วุบวับวุบวับนั่นก็คือด้วย
ง่ายๆ เราต้องการแสง
หิวแสงหรือเปล่า
เราหิวแสง แสงต้องเยอะ
โอ้โห ดูคนนี้นะฮะ ทำงานยังไม่หยุดเลยนะครับ
ทำคนเดียวครับ
โอ้ยลูก ลูก
ทำงาน นี่เจ้านาย กินข้าว มาทำงาน เข็นไป
นี่นะฮะ ปูนที่นะครับ เราไม่ได้ใช้งานจากการเทพื้นนะฮะ ตรงด้านในแล้วก็มาไว้ตรงนี้นะฮะ YouTube ก็นั่งอัพคลิปนะฮะ นั่งทานข้าว นั่งพักนะครับ
ครับผม ดี ดีมากเลยครับ ผมได้ออกกำลังกาย ดูครับ ดูออกกำลังกาย แล้วโห แอดมินจะมาช่วยงานก็อย่างนี้ครับ แอดมินมีสามคนครับ บอกว่าจะมาช่วยงานนะครับ นี่ครับ ดูเอา
มันร่วงเมื่อเช้า มันก็เลยเอาลูกเล็กไม่ได้
แล้วตรงนี้จะต้องทำอะไรเพิ่มไหมฮะลุง ต้องเกลี่ย ต้องเกรดอะไรยังไงฮะ
ขัด เดี๋ยวขัด
ต้องขัดหน้าปูน
ขัดหยาบ
อ๋อ ขัดหยาบเป็นแบบนี้
ไม่แห้งก่อน
ต้องรอให้แห้งก่อน นะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านที่รับชมมนต์โอม ชาแนลนะครับ อย่าลืมชมคลิปอื่นย้อนหลัง ติดตามให้กำลังใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เสื้อองค์ปู่นะฮะ 199 มีสีเหลือง สีน้ำเงิน สีขาวนะฮะ สนใจก็ 0927947526 นะครับ สวัสดีครับ